คุณผู้ชมคะยังอยู่กันต่อกับเรื่องราวของสาวเบสรักวันนี้หรือว่าเบสคำสิงกันอยู่นะคะ บอกเลยนะคะว่าในตอนนี้เองเนี่ยสาวเบสของเรามีผลงานเยอะแยะมากมายเอามากๆที่เสิร์ฟให้แฟนๆได้ดูได้ชมกันนะคะ ทั้งรายการที่เธอทำร่วมกันกับคนในครอบครัว อย่างรายการทางช่อง YouTube เธอก็ผลิตคอนเทนต์ต่างๆ ออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอย่างเยอะแยะมากมายเอามากๆ ส่วนในเรื่องของผลงานด้านการแสดงนะคะ สาวเบสรักวันนี้หรือว่าเบสคำสิงของเราเนี่ยตอนนี้นะคะ เธอก็มีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ นั่นก็คือเรื่องนางฟ้ากรรมกรนี่แหละคุณผู้ชม แล้วในทุกๆ ครั้งนะคะ ที่ทางด้านของสาวเบสรักวนีเองเนี่ยเธอได้เข้ากองถ่ายนะคะ ก็จะมีโมเมนต์เบื้องหลังของกองถ่ายเนี่ยออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งอีกด้วย เรียกได้ว่านอกเหนือจากที่ว่าสาวเบสรักวนีของเราจะเป็นนางเอกแล้วเนี่ยในเรื่องของความเฮฮาสนุกสนานนะคะ เธอก็มีติดตัวมาอีกด้วย เมื่อใครได้อยู่ใกล้สาวเบสเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะเอามากๆเลยแหละคุณผู้ชมคะล่าสุดเองนะคะก็มีโมเมนต์เบื้องหลังบรรยากาศในกองถ่ายออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันค่ะ ซึ่งก็คือว่าทางด้านของคุณแม่อ้อยนะคะ คุณแม่ของสาวเบสเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปดังกล่าวนี่แหละคุณผู้ชมคะที่ทุกคนเห็นกันนี้เลยนะคะ เป็นเบื้องหลังของละครนางฟ้ากรรมกรนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในคลิปนะคะทางด้านของสาวเบสรักวันนี้หรือว่าเบสคำสิงเธอก็กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าฉากนะคะ ก็มีการซับหน้านะคะทำผม แล้วก็มีทีมงานถือร่มให้แหมเรียกได้ว่าบรรยากาศน่าจะร้อนเอามากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วทีนี้ทางด้านของแม่อ้อยเองเนี่ยก็ยังได้ใส่ข้อความเอาไว้อีกด้วยค่ะบอกว่าดูบรรยากาศกองถ่ายที่แสนน่ารักของทุกคน ซึ่งบอกเลยนะคะว่าน่ารักเอามากๆอย่างที่แม่อ้อยเขาบอกจริงๆ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าทั้งนักแสดงทั้งทีมงานเนี่ยก็ยืนอยู่กลางแจ้งนะคะ ที่มีแดดเนี่ยส่องแบบเจิดจ้าเอามากๆ แต่ละคนก็มีอาภาโพกหัว มียืนกลางร่มนะคะ คุณผู้ชมคะซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของแม่อ้อยถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับของสาวเบสก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย ทั้งบอกนะคะว่าสู้ๆนะคะน้องเบสรอดูละครอยู่จ้าคนเก่งสู้ๆค่ะน่ารัก แล้วก็มีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยนะคะ ทั้งบอกว่าอากาศร้อนแต่น่ารักทุกคนเลยค่ะ พัดลมพร้อม อากาศร้อนขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ น้องเบสคนเก่งสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงาน แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายแหละคุณผู้ชมค่ะที่เหล่า เอฟ ซี แฟนคลับของสาวเบสรักวันนี้ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักน่ารักทั้งของนักแสดง แล้วก็ทีมงานอีกด้วยนะคะ พร้อมกับมีการส่งกำลังใจให้กับสาวเบสในการถ่ายละครในครั้งนี้อีกด้วยแม้เรียกได้ว่าเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับของสาวเบสรักวันนี้น่ารักเอามากๆ มีการเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับสาวเบสอีกด้วยอะค่ะ